ทีค่ะเป็นข้อคิดให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
คิดได้ไหมคิดได้ดิ
ถ้าปปช.พร้อมนะคะ เริ่มได้เลยนะคะเราจะเริ่มจับเวลาเมื่อท่านเริ่มประกวดค่ะ ไม่เกิน15 นาทีนะคะปปช.
ต้องให้สัญญาณด้วย
ก็ไม่น้อยนะคะจัดเต็มจัดจ้านมากเลยค่ะ
พี่อ่านอยู่อีฟ
อันนี้หันหน้าให้กับทางอัฒจันทร์นะคะ เริ่มแล้วค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่การแสดงกองเชียร์และ cheerleader สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ บ้านปปช.
เป๊ะ
ตอนนี้ก็เป็นการ แสดงกองเชียร์นะครับของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครับสวยงามทีเดียวนะครับตอนนี้โชว์สวยทีเดียวนะครับตอนนี้เป็นหน่วยงานที่3นะครับ นอกจากสภาที่ปรึกษาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ นี่ก็เป็นช่วงของปปช.นะครับที่แสดง ความพร้อมของกองเชียร์และก็ cheerleader นะครับ จิตใจจัดใจจัดหนักเหมือนกันนะครับไม่ยอมแพ้กันง่ายๆนะครับทุกหน่วยงาน โอ้โหนะครับนี่ครับฉาก สวยงามทีเดียว
5 6 7 8
นี่คงจะเป็นเพลงมาร์ชปปช.นะครับ แล้วก็มีเพลงบังคับนะครับที่ทางคณะกรรม การกำหนดให้นะครับเพลงทำดีได้ดี เพลงนี้
5 6 7 8
มีการต่อตัวอีกรอบหนึ่ง โอ้โห สวยทีเดียวนะครับสำหรับปปช.ไม่น้อยหน้าสองกรแรกนะครับ นะครับที่ฉากใหญ่นะครับ
3 4 5 6 7 8 สามัคคีมีมาเมื่อคาก่อน ความอาทร
ไปแล้วครับ ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
เราจะปราบทุจริตให้สิ้นแผ่นดินไทย
เราจะปราบทุจริตให้สิ้นแผ่นดินไทยว่าอย่างนั้นนะ
5 6 7 8
สวยงามทีเดียวนะครับ ของปปช.
ธงชาติไทยโกงสะบัดอยู่นะคะ
ครับ
ปปชนี่สีม่วงนะคะ
โอ้โหนี่นะครับ หลากหลายนะครับที่นำมาในวันนี้ไม่ว่าองค์กรต่างๆนะครับ มาโชว์ความสวยงามให้กับท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการได้ดูนะครับ ว่ามีทีเด็ดขนาดไหนนะฮะแต่ละองค์กร วันนี้ก็ไม่น้อยหน้ากันครับทุกองค์กรจัดหนักจัดเต็มโอ้โหนี่นะครับเป็นไงครับ สวยทีเดียว ใช่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับโอ้โห
แต่ว่าที่เปิดให้ดิฉันหน่อยนะคะ
พิธีเปิดจัดใจกว่านี้นะว่าอย่างนั้นนะครับ
เหลืออีก1 ปี
พักสักนิดนะครับในช่วงนี้ โอ้กองเชียร์เริ่มใหญ่แล้วครับ ส่งเสียงเชียร์ โอ้ปปช ยิ่งใหญ่จริงๆครับ สวยงามแต่ละฉากแต่ละชุดนี่จัดเต็มจัดหนักทีเดียวครับดูสิครับ ครับสวยจริงๆครับ โอ้โหวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ทีมที่แสดงทีหลังอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอยู่ที่คณะกรรมการที่ว่าจะตัดสินยังไงนะฮะ โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ รักพี่เสียดายน้องแล้วนะครับกรรมการมองไม่ออกครับสูสีกันจริงๆต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายเลยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับต่อไปเป็นของศาลปกครองสู้